แค่ยังก่อน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสุดเจ็ดนะครับ วันนี้พาบีมนริชมาอัดเสียงที่ค่ายเพลง โย มากับสร้อย แล้วก็มากับบีม
จำค่ะ จำ มวนเอาไว้
แล้วเอาอันนั้นไปซุปใส่หวีไอ้บนเหรอ
วันนี้เราจะพา
แค่ตอนกันแค่ต้องสิ่งเสียงเจ้า
ทัวร์ห้องอัดกันนะฮะ วันนี้สิพาทัวร์ห้องอัดนะครับเนาะมันกลับกล่องยังไง
กลับว่าได้
คนเยอะเฟื่อแกโอ้ตาย
กลับว่าได้
นี่นะฮะห้องอัดของเรา นี่พี่ปายนะฮะพี่ปาย
ไปเป็นเก่า
ถ่ายไว้ไรสัตว์
โอ้
สร้อยนะฮะสร้อย
ก็อยู่ขอ
สร้อยสร้อยอยู่คอถอดเมื่อไหร่ครับบอกพี่ได้นะฮะ นี่ก็
จอมค่ะ
จอมค่ะจอมค่ะ
ผู้ช่วย
หนูชื่อจอมมากับจอมแล้วก็มากับจอม อันนี้นายห้างของเรานะฮะ
กินยังจ้ะ
ไอ้ว่ามึงมาเต็มว่ะ
นายห้าง
เพิ่งว่าบอกเมื่อนั้นมันมาเดี๋ยว
อันนี้บีมนริศนะฮะนักร้องของค่ายเพลงแคนไลน์แล้วของเรานะฮะ
หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบลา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 
วันนี้เรามาร้องเพลงอะไรกันฮะ
ตัวละครลับคนนั้นแม่นพา
ไอออกตอนนี้ก็จะจะว่าเห็นหุ่น จะว่าเห็น
ขอโทษ
ย
จะว่าเห็นหุ่นเลย
ตัวละครลับจ้ะ
ตัวละครลับนะฮะ
ไอ้ที่บอก
ครับ
อีกสองมืออาจจะติดไข่มีสูอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเอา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 แต่ทอนสุดท้ายนี่ล่ะเขาจะเอาทอนสุดท้ายนะโลกเฟส
มันจีดัง มันจีบ่ดังเลย
เขาจะเอาทอนสุดท้ายนะโลกเฟส
ไปไปคุณรู้สึกยังไงกับช่องของผมครับ
เงียนโว้ยเงียนเงียนจริง
มันสิติดเหลือง
อยาก ฝากผลงานเพลงนะครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น
ที่หลาลองลองลองให้ตัวรับสั้นรับให้ไอ้ฟังเลย
ตัวละครลับคนนั้นแม่นพายที่มาเฮ็ดให้ใจไอ้บ่คือ
ลองแบบนี้มันที่ห้าดิ
เก่า <laughs>
ต้องลองยังสิ
ตัวละครลับคนนั้นแม่นพาย
ตัวละครลับคนนั้นแม่นพา มาเฮ็ด
ๆว้าวดู
บีมบีมครับฝากผลงานเพลงที่จะปล่อยเร็วๆนี้หน่อยครับ
ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ล่าสุดนะคะ
เดี๋ยวเพลงไปนี่
เพลงของน้องกระต่ายพรรณนิภาค่ะ
เมื่อไหร่ของผมแล้วกันล่ะ
โคเวอร์โดยบีมนาริสนะคะ
เขาสิปล่อยเร็วๆนี้วันพรุ่งนี้นะฮะ
พรุ่งนี้ค่ะเที่ยงตรง ติดตามได้เลยที่ช่องค่ายเพลงแคนไลน์ล็อก
เสือสูสิปล่อยคลิป
ขอให้ทุกคน
ไปขี้มือเหือมาจะ
กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องทาง
ได้คลิปแล้ว
ฝากติดตามน้องบีม
เออยังวะขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามน้องบีมก่อน
ผู้ พี่แล้วขอบคุณค่ะ
นี่ฮะเพลงปล่อยมืออื่นตอนเที่ยงนะครับคือคลิปนี้เขากะสิปล่อยมือฮื้อนะครับ
เป็นยัง หลายคน โอ้ย มันสิเต็มเมี่ยมหั่นน่ะ
บ่
สิบหกกิกหนึ่งโทรศัพท์
บ่เต็มง่ายดอก คือเราก็มีน้ำปังุ่นองุ่นตาแสงโสมด้วยนะฮะ
น้ำปังงุนมัน น้ำปังงุน
มาแล้วมาลำวงมาดูดกันชงแล้วมาดูดกัญชา
น้ำปังงุนมันนะ
อันนี้ก็นักแสดงของเรานะฮะ แต่ไม่ยอมแสดงให้สักทีนะฮะ หัวสีดาวะสันว่า อันนี้ก็เอาตัดออกตัดออก
เออเลยได้
ว่าซั่นไอ้เปิดด้วยอันฮอตสปอตแล้วมันเชื่อมต่อเน็ตบ่ได้บ่ใช่เชื่อมอยู่ประมาณไอ้ได้
นี่ก็จะเป็นทีมงานตัดต่อนะฮะ
ทำทำเชื่อมเน็ตก็ได้ได้เชื่อมต่อเพลง
กูสิเอากูสิเอากูสิเอาทอนนั้นลง
ทีมงานตัดต่อของเรา
ผู้ใดมีเน็ต
ที่ว่าไอ้บัวเราบอกว่าอีกซองหนึ่งอาจจะติดไข่
ไอไปมีเน็ตป่ะนี่
ฉันยังมีซูอยู่
หืม
ยังไงมีเน็ตป่ะ
ไม่มีเหรอเนาะ
ยืมไหม
จากไปอย่างสงบ
ฮะ เอาไป
มันลงมาในวะ
บ่แม่นของง่ายของตัวเลย
ไอจากไปแล้วตั้งนาน
ของข้าของตัวตัว
กระท่อมมุงฟาง
อันนี้ของใครวะ
นี่แหละ
กลางทุ่งนา
เรื่องภาคกันลองนั่นกินแหละกูเลยสิกินไข่
ที่กระจาย คือมอง
ไป
พักหัวใจ คนหักภัยจากผู้ บ่าว
พ่อ
เออ
นาฬิกาแจ้งเตือนเวลาตีสองกว่า
อย่ามาเอาสาระหยังกับคลิปนี้นะครับ มันต้องมีสาระ
มาแล้วพี่
บาง
นะครับ
ขาออกเลยครับ
เหตุการณ์คอยเตือนความจำตอกย้ำทำให้ลืมนอน แต่คนคนหนึ่งที่ไร้จุดหมายปลายทางอยู่กับความเหงาที่ในหัวใจเริ่มถดถอยในค่ำคืนนี้ให้ยชนแก้วสักหน่อย
ไปไป
ขยับร่างกายตอนที่หัวใจ
บีบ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 
เพจผมวิบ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 
อ๋อ
ถ้าคุณเขียน
กะ จบตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ
หาหยัง ฮะ
ฟังค่ะ
ฝากติดตามเพลงตัวละครลับ cover โดยน้องบีมนำนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่อยากจีบดอกฟ้า ย้อนน้ำมีปัญญาเลี้ยงดู พอเธอนั้นเลิศรู้ ฉันคงเอื้อมไม่ถึง มันมีแต่ชีวิตมัน